ก็คันนี้ครับเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับปี สองพัน ยี่สิบ ตัวนี้ก็มี แก้วาล์วกับชุดโต สามพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ เป็นเทอร์โบตรงรุ่น หนึ่งจุดเก้า แปดสี่สอง ไฟศูนย์สี่ครับไซซิ่งกระดุมโตกันลุนซิ่ง ครับก็มีเปลี่ยนกรองไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ